อุ้ย
สวัสดีค่ะ EP 3นะครับ เฮ้ยเธอเราตามเธอมาเธอเดินเร็วจังรอฉันด้วยสิ
ไปเธอ
เธอเราหลงทางจากเธอแล้วอะ
เธอเดินเรามาเธอเดินตามเรามาสิเธอไปวายนี่มันหมาเน่าเหรอหมาหัวเน่า
เธอไปจุดเกิดกัน
เอา
<laughs> เราหลงทางจากเธอตั้งไกลอะ
มา <laughs>
ไปกัน
เธอดูหมานั่นดิเธออย่าออกไปล่อมันมาสิ
เอาหมามาทำไม ไปเร็วเธอ
มาโอ้เธอ
ไม่ไปแล้ว
เขาจะล่อมันมาโอ้โห รอมันไปก่อนเฮ้ยเนี่ยชอบรอเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
ไป
ห้ามรอนะคะห้ามรอมันมา
ไปเร็วเธอไป
ไปไปไป
เธอไป
ตามเรามาสิเธอแล้วเธอก็หลงจากเราตลอดเลยเห็นไหมเนี่ย
เราไม่ได้หลงนะเราแค่ตาย
ฮะ
<laughs> เราก็ไม่ได้หลงนะเราแค่ตาย
เดี๋ยว ฮะ
มาแล้วคิวอยู่ไหนอะ
7 บวก 7ไม่ใช่
ไปเร็ว
เธอเขา7
เธอเราว่าเราถ่ายใหม่ดีกว่า EP นี้ยาวเกิน
มาเร็วมาเร็ว
เอ้ยไม่ถ่ายดีกว่าตามไปกัน
แต่เขาจะหายทำไมสั้น
ไปเร็ว
หรือว่าเธอลงช็อต
ก็กะจะลงช็อตนั้นแต่ไม่เอาดีกว่า
มาเร็วมากูต้องกุญแจว่าเราเดินตามเรามาเลย เลี้ยวขวาอีก เลี้ยวซ้าย
เจอหมา
มาที่นี่มานี่มานี่
เจอหมาแล้วเกือบตาย
ที่นี่เข้าฟรี
มาแล้ว save เลยไหมอะ
อ้าว เซฟเลย เธอว่ายตามเรามาแบบชิดๆนะเพราะว่าข้างบนมันจะมีปลามานี่มานี่มาซ้ายมาซ้ายมาทางซ้าย ซ้ายไปเร็ว พยายามว่ายลงนะ
แต่เมื่อกี้เราว่ายขึ้นอ้าวเธอเราว่ายกลับเฉยเลยเธอเราดูดขึ้นอีกแล้วอ่ะ
มันดูดห้ามดูดมายัง
ไปเร็วเกล เฮ้ยอย่า อ้าวเธอมันมีลงน้ำอีกเหรอ บ่อยเนาะ
โอ้ my god ต้มแล้ววะ
ถามว่าระวัง คำว่าระวังของเธอ คือเราตายเรียบร้อย
อ๋อ โอ้ยเนาะเหนื่อยใจน้ำพังเหนื่อยใจเหลือเกิน
เดี๋ยวเราต้องว่ายลงอีก ตาย เธอมันเล่นยังไงอ่ะมาหาเราหน่อยดิ มันเป็นหิมะอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปยังไง
เราเล่นให้ มันก็พาเก่งอ่ะ มานี่มา มานี่มา โอเค
<laughs> เมื่อเราจะให้เกลเล่นให้เราก็ผ่าน ไปไหนต่อ
เก่งนี่นะเนาะมาทางนี้ มา
อร่อยขึ้นอร่อยมาขึ้นแล้ว
ขึ้นมา แล้วลงมา
เออลงละ
แล้วไปตาย
แล้วเรากำลังจะทำ
มานี่นะอย่าเดินไปทางนั้นนะ อย่าเด็ดขาด
เธอทางนี้ทางตันไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
ตันบ้านเธอสิ
<laughs> เราไม่ได้บอกข้างบนน่ะ
ว้าวทำไมเจอง่ายจัง
โอ้ย ก็เนาะ
ง่ายสำหรับเรา
แต่ไปหลงทางอยู่ได้นะ
โอ้ยอีเมมันอีกกี้ไม่มากับฉัน
ไป
มาเราใส่ไม่ดีสถานเดียว